สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถดั้มกันหน่อยนะฮะ เราทำการ รื้อระบบเกียร์สองลูกออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ระบบดั้มไฟฟ้าเข้าไป นะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับนะฮะรถคันนี้ใช้ระบบยกแบบเกียร์ปั่นนะครับ ใช้เกียร์ฝากปั่นน้ำมัน ก็ใช้เป็นระบบยกเนาะ ตอนนี้ก็ได้นำชุด ระบบปั่นน้ำมันชุดเดิมออกนะฮะ ก็ได้ทำการใส่ ตัวปั่นไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เป็นปั่นไฟฟ้า สิบสอง นะฮะ นี่ครับเรียบร้อย ระบบเกียร์เราก็ รื้อออกไปใส่เพลากลาง ต่อตรง นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังไล่ดูรายละเอียดนะฮะ สวยงาม เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเทสรถกันด้วยนะครับ เราทำรถเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะ ลองใส่น้ำหนักเข้าไปดูนะครับว่า ดัมไฟฟ้านั้นจะยกได้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะว่าจะนำทรายใส่รถประมาณสักสี่ตันนะฮะ ถ้าเกิดเจ้าของรถอนุญาตนะ หรือว่าจะ อยากใส่ประมาณห้าตันก็เราจะลองดูนะว่าปั๊มไฟฟ้าเนี่ยจะยกขึ้นไหมนะฮะ ช่วงบ่ายๆเจ้าของรถจะมาครับนะฮะมารับรถนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลัง แก้ไขดัดแปลงนะครับที่เติมน้ำมัน เมื่อก่อนนะฮะ จะเติมน้ำมัน ก็ต้องยกดัมนะครับแต่ตอนนี้เราจะดัดแปลงแล้วก็แก้ไข ที่ยึดที่เติมน้ำมันใหม่นะครับคือเวลาจะเติมน้ำมันก็ไม่ต้องยกดัมแล้วนะฮะ คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะส่งงานแล้ววันนี้นะฮะ Tfr ครับ คันนี้ใช้รีโมทคอนโทรลยกเลยนี่อยู่นี่ครับอยู่นี่นะฮะ เป็นระบบยกดัมแบบไฟฟ้าเนาะ ต่อสายไฟให้เรียบร้อย นะครับ เราใช้สายไฟใหญ่เลยนะ เพื่อให้ไฟเดินสะดวกนะครับ ใช้สายไฟใหญ่ ให้ไฟเดินสะดวกสะดวกนะครับ โอ้โหฝาทองด้วย สุดยอด ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะ รับดัดแปลงแล้วก็แก้ไขนะครับนะฮะถ้าเกิดว่ารถของท่าน ใช้งานแล้วมีปัญหาก็ลองสอบถามพูดคุยกับเราได้นะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขให้กับท่านได้นะฮะ สวยงามครับคันนี้ครับกระบะกว้างแล้วก็ยาวพอสมควร ทรงก็สวยครับเป็นรถทรงสูงนะ สวยงาม ตอนนี้ก็ช่างเป้ยก็เตรียมดูรายละเอียดนะครับ เตรียมไล่รายละเอียดเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดปั่นไฟฟ้านะ ปั่นไฟฟ้าวันนี้เราจะทดสอบดูว่า รถเราจะยกน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะโดยการที่นำน้ำหนัก ใส่รถขึ้นไปแล้วก็จะดูว่า ทรงเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเขาจัดทรงแหนบมาก็สวยงามนะฮะมีแหนบสองชั้น เดิมทีคันนี้เป็นรถที่ แหนบอยู่ใต้เพลานะครับเมื่อมาทำรถดัมเนี่ยนะฮะเขาก็มาปรับแต่งทรงแหนบใหม่เป็นทรงแหนบสองชั้น นะครับก็จะมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง นี่ฮะคือชั้นบนกับชั้นล่าง บรรทุกได้เยอะนะฮะแหนบแบบนี้รับน้ำหนักได้ดีเลย ชุดล่างก็หนาเป็นตับเลย เห็นไหมครับ เป็นเพลาลอย L นะ เฟืองท้ายเจ็ดสามเก้าครับ นี่ฮะ โอเควันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน เนาะเดี๋ยวเราจะให้ช่างเป้ยลองยกขึ้นยกลงดูหน่อย
นี่หมดทางนี้ไปกัน
การยกขึ้นยกลงเนี่ยเราสามารถที่จะจูนได้ นะฮะให้ลงเร็วขึ้นเร็วได้นะครับ
บางคนไม่รู้ครับก็เลย ลงช้า
เราสามารถจูนได้นะครับนะฮะปั๊มไฟฟ้า ขึ้นเร็วได้ลงเร็วได้นะครับแล้วแต่เราถนัดเลย เราอยากได้แบบไหนก็จูนเอาครับ โอเค อันไหนลองยกขึ้นให้ดูหน่อย กดรีโมทก็ขึ้นเลยครับ โอเคนะฮะ
ถ้าแบตใหญ่หรือแบตดีกว่านี้ก็น่าจะสมบูรณ์กว่านี้ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเพิ่มแบตนะครับส่วนใหญ่เขาจะเพิ่มแบตเป็นสองลูกนะฮะ
มันยังเล็ก
คือก็ถ้าให้แบตสองลูกเนี่ยก็พลังไฟก็จะดีนะครับ ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเรื่องแบตนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับก็ใช้ การติดตั้งวางอยู่ข้างๆเลยเนาะทีแรกก็ว่าจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะนะครับก็พื้นที่ตรงนี้สามารถใช้อะไรได้อีกนะฮะ ทำอย่างอื่นได้อีกเราก็เลยติดตั้งวางไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็ให้หลบมุมกระบะนิดนึงนะครับตรงนี้ก็สวยงามเราทำขายึดนะครับสวยงาม ขายึดเราทำเรียบร้อยใช้เหล็ก
ล่างสี่นิ้ว
รางสี่นิ้วเลยใหญ่นะครับแข็งแรง ยึดน็อตไว้แข็งแรงนะครับแล้วก็กระบะก็ ลงมาพอดีพอดีหลบมุม
ครับอาจารย์ชี้
ใต้ล่าง
เดี๋ยวเราล้างน้ำมันเครื่องเราเก็บ เดี๋ยวเราอาจจะล้างล้างเลยไม่ล้างเลย
นี่ฮะก็ต่อสายฟงสายไฟเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเราจะทำการเทสรถนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราจะทำการยกน้ำหนักขึ้นรถคันนี้นะครับแล้วก็จะลองดูนะว่าสำหรับเครื่องยนต์ของเขาแล้วก็เฟืองท้ายเจ็ดสามเก้านะครับ เขาจะสามารถที่จะ ขับเคลื่อนได้ ดีไหมหรือว่าขับเคลื่อนไหวไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้เกียร์สองลูกนะฮะ ซึ่งอัตราการทดเขาดีมากเลยเพราะว่าเกียร์สองลูกเขาทดได้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทำการเอาเกียร์ลูกที่สองเนี่ยออกนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้วิ่งทางโหดสักเท่าไหร่ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้พละกำลังที่จะขึ้นเขาลงห้วยแล้วแหละนะฮะ ก็วิ่งทางเรียบซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าเรายังไม่รู้หรอกว่าในการที่เครื่องยนต์เดิมๆของเขา นะครับแล้วก็เฟืองท้ายเจ็ดสามเก้าที่ไปใส่เพลาลอยเนี่ยนะฮะ ว่าเขาจะขับเคลื่อนสามตันสี่ตันเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนไหวไหมนะฮะ เราก็ต้องลองเทสกันนะครับ ก่อนที่จะส่งงานวันนี้นะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบดูให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะฮะนี่เป็นเกียร์ลูกที่สองที่เขาติดตั้งมานะครับเราถอดออกเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะครับโดยโดยรวมที่เรา ปรับแต่งนะครับคือการเอาเกียร์ลูกที่สองออกนะครับแล้วก็ ชุดปั่นน้ำมันของเขาเป็นชุดเกียร์ฝากนะครับหรือว่าชุดปั่นน้ำมันที่ใช้เกียร์ฝากปั่นนะครับ เราก็เอาออกนะครับ เพลากงเพลากลางเราก็ใส่ใหม่นะฮะ ตอนที่เป็นเกียร์สองลูกนั้นก็ ขับเคลื่อน ได้ดีมากๆเลยต้องบอกว่าอัตราการทดของเขาเนี่ยแจ๋วมากนะครับ ถ้ารถหนักๆนี่ต้องบอกว่าเขาออกตัวได้สบายเลยเพราะรอบเขานี่ ช้ามากเลยถ้าถ้าเกิดเราใส่เกียร์ slow ไอ้เกียร์ลูกที่สองเข้าไปให้เขาทำงานเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดไม่แพ้เกียร์ slow เลยแหละผมว่าน่าจะดีกว่าเกียร์ slow ซะอีกเพราะว่าอัตราการทดเขาจะสูงมากนะครับ ก็ใช้งานคล้ายๆกันกับเกียร์ slow แต่ว่า อัตราการทดจะมากกว่านะครับ โอเคเนาะก็ คนไหนชอบแบบไหนนะครับก็ปรับแต่งกันแบบนั้นเนาะส่วนรถคันนี้เจ้าของให้เรามาเอาเกียร์ลูกที่สองออกแล้วก็ใส่เพลากลาง standard เหมือนเดิมๆของเขาไปแล้วก็ติดตั้งดัมไฟฟ้านะครับ แล้วก็แก้ไขนะฮะจุดที่เติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าตอนที่ ผ่านมาคือเขาจะต้องยกดัมแล้วก็เติมน้ำมันตอนนี้เราแก้ไขให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำขายึดให้ดี
จะลักษณะนี้
นะครับ เวลาที่เราจะเติมน้ำมันก็ไม่ต้องยกดัมแล้วนะครับ โอเคเนาะ สวยงามพระรามแปดก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเทสรถกันนะครับก็รอชมคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับทุกคนตอนเช้าๆนะครับ ที่นี่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับก็รับดัดแปลงแก้ไขเสริมแหนบวางเพลาลอยนะครับ ใครสนใจในอนาคตเดี๋ยวเราเปิดอู่เป็นทางการแล้วก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับช่วงนี้ต้องขอไปนิดนึงคือผมเองยังไม่ได้เปิดอู่เป็นทางการนะครับแต่ก็รับปรับแต่งในวันที่ว่างๆนะครับโอเคนะเรามีเครื่อง test นะครับนะฮะสามารถที่จะ test รถหนักให้กับเพื่อนๆได้เนาะก็ลอง แชทมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ รถท่านมีปัญหาอะไรก็เข้ามาปรับแต่งกันได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เปิดอู่เป็นทางการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ เพื่อนๆทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะอู่ปริชาติเพลาลอยอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ